ชอบดูไหมกลัวไหม
ดู ไม่กลัวอุ้ย
ไม่กลัวผีใช่ไหม
กลัว อุ้ยไฟ
กลัวผีไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลยใช่ไหมลูก
ที่ไปเที่ยวขวา
มันไม่มีหรอกผีไม่มีเนาะ
ไม่มีหรอ
เออใช่มันมีแต่ในหนังเนาะ
มันมีหนังเนาะ
อ๋อไม่กลัวใช่ไหม
มันมีผีหนังเนาะ
ใช่แต่เราไม่กลัวนะ ยายหยีไม่กลัว
จะอีกควรนะ
กลัวไหม
กลัว
กลัวอีก กลัวด้วย
กลัว
อะไรอะ ตาหอมทีหนึ่งได้ป่ะแก้ม ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
นี่มีหมาด้วยเนี่ย
อ๋อมีหมาด้วย มีหมาเนี่ยเสื้อใครหมา
นี่สวยไหม
สวยสวยสวย สวย
ข้างนี้ด้วย
ใช่